สวัสดีครับ ผมครูเอหนุมานนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว เรื่องของ mem memory นี่ memory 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 ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ย เราได้แนะนำ memory ตัวหนึ่งใบ ที่ผมสั่งมาในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นของคิงตัน ที่เอามาใช้กับสำหรับกล้องที่ถ่ายแบบความความละเอียดสูงก็คือแบบ โฟร์ เค สี่ร้อย เมก ซึ่งเป็นความละเอียดสูงมาก ซึ่ง memory พวกนี้ มันจะไม่สามารถบันทึกได้ memory พวกนี้นะครับ มันจะบันทึกได้เต็มที่ก็คือมันจะได้แค่ระบบ เอช ดี เท่านั้น หรือว่า โฟร์ เค ห้าสิบ เมก โฟร์ เค หนึ่งร้อย เมก แต่วันนี้ที่ผมจะมารีวิวก็คือ ใช้ในระดับวงการภาพภาพยนตร์ มาตรฐานทั่วไป ที่เราจะเอาหนังเข้าโรงอะไรก็แล้วแต่อะไรพวกนี้เราจะต้องใช้ memory ที่แบบว่ามีความละเอียดสูง ซึ่ง หนุมานฟิล์มเนี่ย จุดประสงค์เลยก็คือก็คือเรื่องเรื่องราคานั่นแหละ เพราะว่าที่ผมไป search ในอินเทอร์เน็ตมา ไอ้ memory พวกนี้มันมีมูลค่าที่แบบว่าแพงมาก ซึ่ง ตัวแรก ที่ที่ที่ research มาก็คือเขาจะขายอยู่ในราคาประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย อันนี้ความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ส่วนตัวส่วนครั้งที่แล้วในคลิปที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง คราวที่แล้วผมก็ลองสั่งตัว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมา เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเหมือนกัน อ่ะสามารถใช้ได้ สามารถบันทึกเป็น โฟร์ เค สิบ บิต สี่สองสอง สี่ร้อย เมก ซึ่งใช้กับ ภาพยนตร์ได้ทั่วโลกเลย เป็นเป็นจะได้ไฟล์ที่มีความละเอียดสูงมากในวงการภาพยนตร์ แล้วซึ่งวันนี้ ที่อยากเสนอ ผู้ที่มาดูคลิปก็คือ ถูกกว่านั้นลงมาอีก ตอนนี้ที่ผมสั่งมานี่ที่ผมสั่งมาตอนนี้ก็คือ ในราคา หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เพิ่งจ่ายเมื่อเช้าเลยเพิ่งมาส่งเมื่อเช้า สั่งไปเมื่อวันสั่งไปเมื่อสามวันที่แล้ว ของมาส่งเร็วมากสามวันสั่งปุ๊บ สั่งไปวันจันทร์วันพุธได้ของละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ซึ่งถูกกว่าคราวที่แล้ว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแปะราคาไว้ให้ดูก็คืออ่ะอย่างอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเป็นตัวที่แบบว่าใช้ได้ทั่วไปเลยแบบ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโดนหลอกไม่ต้องกลัวอะไรเลยคือ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท อันนี้ใช้ได้ใช้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอตัวต่อมาผมได้รีวิวแล้ว เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ด้านล่าง ได้รีวิวแล้วก็คือตัวนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นยี่ห้อคิงตัน ไอตัว ห้า ห้าพันเจ็ดร้อย นี่เป็นยี่ห้อ SanDisk พอถูกลงมาครึ่งหนึ่งเป็นยี่ห้อคิงตัน แล้วก็นี่ อันนี้ยิ่งถูกลงมาอีก เป็นราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูอ่ะ อ่านี่เป็นยี่ห้อนี้ อ่าให้ดูเนี่ยยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถ ใช้กับใช้กับ สี่ เค ได้หรือเปล่าใช้กับ สี่ เค สิบ บิต สี่สองสอง สี่ร้อย เมกได้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูถ้าถ้าเกิดว่ามันใช้ได้ แสดงว่าคุณจะประหยัดไปประหยัดไปประมาณสี่เท่า จาก ห้าพันเจ็ดร้อย แต่คุณก็ซื้อได้แค่ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย คุณสามารถใช้งานได้เหมือนกันสำหรับมือใหม่หรือว่ามือสมัครเล่น แล้วก็นักศึกษาที่แบบเอองบประมาณมีจำกัดมือสมัครเล่นมีงบประมาณมีจำกัดไม่ต้องแบบว่า ต้องซื้อของแบบระดับราคาโปรก็สามารถ อยู่ในธุรกิจวงการภาพยนตร์ได้นี่ อันนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก วี หกสิบ วี หกสิบ ยู สาม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองให้แบบเห็นเห็นเลยวันนี้เลย ว่าจะบันทึกได้ไหม ถ้าเป็น memory พวกนี้อย่างอย่างที่เคยบอกถ้าเป็น memory พวกนี้ กับวันนี้มันแตกต่างกันยังไง ถ้าเป็นตัวนี้ บันทึกได้ประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีตัดเลย ยี่สิบห้า วินาที แต่ถ้าเป็น memory ที่ใช้ได้มันจะไม่ตัดมันจะถ่ายได้แบบเป็นชั่วโมงเลย อ่ะแกะ อ่า นี่ได้แล้ว หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับนี่เห็นไหม หน้าตามันจะเป็นแบบนี้อ่ะหน้าตาสวยเลยเนี่ย ชัดไหม ข้อข้อแตกต่างของมันเลยคือด้านหลังเห็นไหมครับมันจะมีแถบบนแถบล่างเห็นไหม มันมีแถบบนแถบล่าง นี่ มันจะมีแถบบนแถบล่างเนี่ยอันนี้มีแถบเดียว อันนี้มีแถบบนแถบล่าง ซึ่ง ผมเดาไว้ว่าไอ้ที่มันมีแถบบนแถบล่างก็เพราะว่ามันเพิ่มเพิ่มความเร็วในการเขียนเข้าไปนั่นแหละ อ่ะอย่างตัวนี้ก็เขียนสองร้อยเมกเหมือนกันอันนี้ก็เขียนสองร้อยเมกเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ไม่สามารถใช้บันทึก สี่ เค มาตรฐานได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าลองกับกล้อง เอส วัน เอช ของ Panasonic นี่ใช้กับกล้องตัวนี้ เรามาลองกันเลย อันนี้เป็นตัวเป็นตัวอันนี้เป็นตัวที่แล้วนะครับเป็นตัวที่แล้วเนี่ยที่ผมซื้อเข้ามา นี่ ดูจากข้างหน้าและข้างหลังนะอ่ะดูข้างหน้าและข้างหลังอ่ะ แทบเหมือนกันเดี้ยไม่แตกต่างอะไรเลยแต่อยู่ที่ว่ามันจะบันทึกได้ไหมแค่นั้นเอง เรามาลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะบันทึกได้ไหม อ่า นี่นี่อันนี้อันนี้ร้อยยี่สิบแปดไอ้ที่ตัวเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูจะหาว่าเราโกงจะหาว่าเราโกหกเดี๋ยวเอาร้อยยี่สิบแปดนี้วางไว้ก่อนนะ ใส่ตัวนี้เข้าไป ปึ๊บ หาเลนส์ใส่ก่อน อันนี้เลนอะไรเนี่ย แปดห้า สามห้าอ่ะ เอ้ยมันมียี่สิบสี่ด้วยนี่หว่า เดี๋ยวเราจะใช้กับเลนส์ซัมยังนะครับซึ่งเป็นเลนในสายซีในสายซีรีมาอยู่แล้ว แปดห้า อ่ะยี่สิบสี่ เดี๋ยวเราจะ มารีวิวเรื่อยๆรีวิวอุปกรณ์ต่างๆเรื่อยๆว่า อุปกรณ์ที่ใช้อะไรสำหรับมือสมัครเล่น ฝากฝากช่องหนุมานด้วยนะครับกดฝากกดติดตามแล้วกดแชร์กดไลค์ด้วย อ่าฟึบตอนนี้เราประกอบกล้องเข้าไปละ เด็ด อ่ะ อย่างที่บอกครับว่ากล้องตัวนี้ S เอส วัน เอช Lumix เนี่ยเป็นกล้องที่ใช้ในธุรกิจวงการภาพยนตร์ซึ่งมาตรฐานการันตีโดย Netflix Netflix การันตี Hollywood ทุกอย่างเลยที่เป็นเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ใช้กล้องตัวนี้ถ่ายได้ เพราะว่ามีคุณภาพถึง สี่สองสอง สิบ บิต แล้วถ่ายได้เป็นแบบว่า โฟร์ เค สูงสุด สี่ร้อย เมก อ่า ขั้นตอนแรกอ่ะเราเปิดกล้องกันก่อน อ่ะเปิดกล้องมาแล้ว พอเปิดกล้องมาแล้วขั้นตอนแรกเขาก็จะให้ format เดี๋ยวเข้าไป format กันก่อน Just format อ่ะวันนี้ให้ขึ้น just format ก่อนเลยเห็นไหม just format อ่า พอมันขึ้น format ปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะถ่ายได้ สี่สิบสอง สี่สิบสอง นาที สิบเจ็ด วิ ตอนนี้เราตั้งค่าไว้ที่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตอนนี้เราตั้งค่าวิดีโอไว้ที่อะไร อ่ะ ทุกคนจะเห็นไหมครับว่าตอนนี้ที่ผมตั้งค่าวิดีโอไว้ที่ เอ็ม โอ วี เห็นไหมครับ เป็น โฟร์ เค ยี่สิบสี่ เฟรม สี่สองสอง สิบ บิต อ ไอ สี่ร้อย เมก ซึ่ง หนึ่ง วินาทีเนี่ยครับ มันจะกินพื้นที่ไปทั้งหมด สี่ร้อย เมก ถ้า สิบ วิ คือกินเนื้อที่ไปประมาณ สี่ กิกอะครับ สิบ วิ คือกินเนื้อที่ไปประมาณ สี่ กิก ซึ่งแบบ โอ้โห มันกินพื้นที่เยอะมาก ถามว่าทำไมต้องกินพื้นที่เยอะขนาดนี้ ก็เพื่อต้องการเอาไปแก้สี แก้สีเป็นการยืดหยุ่นของไฟล์ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลุ้นกันแล้วว่า Memory ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท จริงๆอะมัน หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ แต่มันรวมค่าส่งด้วย มันก็เลยเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ว่าจะใช้กับไฟล์ ว่าจะใช้กับกล้องตัวนี้ได้ไหม อ่ะ เราจะเริ่มบันทึกกันแล้วนะครับ เริ่มเลยนะ เราตั้งเฟรมสวยๆดีกว่า อ่ะ ตั้งเฟรมสวยๆ ตอนนี้ speed อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยอ๋อ ไม่ได้ตั้งเป็น manual ไว้ อ่ะ ตอนนี้เป็น manual ละอ่ะ manual ไฟล์ห้าสิบนาทีเดี๋ยวผมจะเอาไฟล์เข้าไปดู เข้า เข้า เข้าในระบบคอมให้ ให้ดูไว้ด้วยว่าไฟล์มันมีคุณภาพประมาณไหน พอดก่อน ต่อนะ พร้อมยัง ห้า สี่ สาม สอง อ่ะ ตอนนี้ผมเริ่มบันทึกแล้วนะครับ ถ้าเกิน ยี่สิบห้า แสดงว่า memory ตัวนี้สามารถใช้ได้ ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ประหยัดไปประมาณ สี่ เท่า จากที่ต้องซื้อในราคา ห้าพันเจ็ดร้อย หรือว่าตัวละ สองพันเก้าร้อย อ่า ตอนนี้สามสิบวิแล้วอ่ะไม่ตัด ไม่ตัดอ่ะเดี๋ยวเรา เสิร์ชภาพหน่อย สี่สิบสองวิแล้ว ซึ่งอย่างที่บอกมันมันมัน พอใช้ระบบเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกบันทึกได้แค่สี่สิบสองนาที ซึ่งแบบโหยมันน้อยมาก ถ้าเราจะบันทึก สองชั่วโมงโหเราก็ต้องซื้อสองตัวสองตัวก็ปาไป ห้าพันเจ็ดร้อย คูณสองก็เท่าไหร่แล้วครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ซึ่งโอ้โหแพงมากถ้าแต่ถ้าเราเจอตัวนี้เราเสียแค่ สามพัน จบเลย สามพัน ใช้ทำงานได้เลย สองตัวนะครับ สามพัน กับสองตัวหมื่นกว่าบาท วันนี้เราลองกันให้เห็นชัดๆเลย ตอนนี้เห็นไหมครับหนึ่งนาทีแล้วเห็นไหมครับไม่ตัดเลยเห็นไหม อ่ะไม่ตัดไม่ตัดนาที อ่า ไม่ตัด เดี๋ยวเราบันทึกไว้ในสามนาทีดีกว่าแล้วผมจะให้มาดูไฟล์กันในคอมกันว่ามัน กี่กิกสามนาทีเนี่ยกินเนื้อที่ไปทั้งหมดกี่กิก อืม อ่า ถ่ายอ่าลองดูนี่ปึ๊บถ่ายไปเรื่อยอ่ะ ตอนแรกผมก็เถียงกันกับรุ่นพี่บอกว่าเฮ้ยต้องตัวห้าพันนะหนึ่งใช้ได้อะไรอย่างนี้ ผมก็เลยอ่ะลองลองพิสูจน์ลองพิสูจน์ไอ้ตัวละพันกว่าก็สามารถใช้ได้แล้ว ไม่ตัดไม่ตัดอ่า ฟืบ อ่าตอนนี้ผ่านไปสองนาทีแล้วไม่ตัดนะครับ อันนี้เป็นห้องตัดของหนุมานฟิล์มนะครับ นี่ให้ดูรอบๆเปิดกว้างเลยให้ดูรอบๆนี่เป็นห้องตัดของหนุมานฟิล์มปกติเนี่ยเราจะรับงานถ่าย ละครโฆษณาภาพยนตร์แล้วก็ เราเปิดโรงเรียนสอนการแสดงนะครับเราผลิตนักแสดงหน้าใหม่ อ่ะเนี่ยสามนาทีแล้วอ่ะ เห็นไหมครับ สามนาทีไม่ตัด อ่าแต่เรา ถ้างั้นแสดงว่า memory ตัวนี้สามารถใช้ได้ กับในวงการภาพยนตร์หนุมานฟิล์มการันตีอ่านี่อันนี้ยี่ห้อนี้ สามารถใช้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทประหยัดไปตั้งหลายบาทถ้าเกิดผมเจอตัวนี้ก่อนนะผมซื้อสองตัวละผมคงไม่ซื้อตัวนี้หรอก นี่ ถ้าผมเจอตัวนี้ก่อนนะผมจะไม่ซื้อตัวนี้เพราะเท่ากับว่าผมได้ตั้งสองตัวตัวนี้ สามพัน บาทผมซื้อตัวนี้ได้ตั้งสองตัว ผมใช้ได้แล้ว แต่ ไม่หรอกเป็นการรีวิว ให้ให้แบบว่าทุกคนได้ดูว่าเฮ้ยมันสามารถใช้ได้นะอะไรอย่างนี้ทีนี้ กลัวกลัวคนไม่เชื่อ ผมจะลองใส่ตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวลองลองลองเทสตัวนี้ให้ดูเนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ยถูกจริงห้าร้อยบาทนี่ซื้อมาห้าร้อยบาทเป็นแค่หกสิบสี่ หก หกสิบสี่กิกเดี๋ยวจะลองให้ดู ทีอันนี้ไม่มีไฟล์ข้อมูลอะไรแล้วนะ ของพี่อ้อเนี่ย เลยไม่ใช่แบบ โกหกท่านผู้ชมนะ บันทึกยัง อ่ะนี่นี่อ่ะถอดถอดตัวนี้ออกมา นี่มันใช้ได้นี่ ตัวนี้มันเป็น V V หกสิบ อันนี้ V เก้าสิบ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาลอง V สามสิบ ให้ดูดีกว่ายิ่งถูกลงไปอีกโอ้โหถ้า V สามสิบ มันตัวละแบบ ตัวละแบบอ่ะถ้ามัน แปดร้อยบาทโอ้โหแต่มันใช้ได้ใช้กับกล้องรุ่นนี้ได้โอ้โหทีนี้สุดยอดเลยทีนี้ผมซื้อแบบห้าหกตัวใช้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิว เดี๋ยวผมจะสั่งเข้ามาอีก สั่งเป็นตัว วี สามสิบ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนี่แหละจะเป็นตัว วี สามสิบ อ่ะ นี่นะเดี๋ยวลองให้เห็นเห็นเลย ลองให้ดูเลย บางคนรั้นไงหัวรั้นไม่เชื่อ อ่ะ ฟึบ หกสิบสี่กิก เดี๋ยวเราเข้าไป format ก่อน อ่ะ format card อ่ะ format card ตอนนี้ผม format card ละ ถ่ายได้ยี่สิบนาทีครับ อันนี้อันนี้หกสิบสี่กิกเมื่อกี้นี้มาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกอ่ะมานี้มาดูเรามาดูเรื่องของการอัดอ่ะดูเรื่องของการบันทึกนะ ว่ามันจะตัดไหมอย่างที่บอกว่า memory ธรรมดาเนี่ยทั่วไป มันจะตัดที่ยี่สิบห้าวิอ่ะบันทึกละ อ่ะเริ่มแล้วนะครับ เห็นไหมมันจะได้แค่ยี่สิบ ยี่สิบนาทีในเวลาลดลงเรื่อยๆอ่ะตอนนี้แปดวิ ยี่สิบแล้ว ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด อ่ะเห็นไหมครับ เห็นไหมมันขึ้นตัวนี้เห็นไหม สามสิบวิเท่านั้นเอง ขึ้นปุ๊บกล้องเตือนกับพริบเลยครับเห็นไหม ขึ้นแล้ว ได้สามสิบวิเท่านั้น อ่ะ ใช้งานไม่ได้ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ SanDisk ใช้งานไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าเราแบบเอ้ยเล่นจีปาถะอะไรหรือเปล่า ทีเนี้ยผมก็จบแล้ว สองตัวนี้ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปพร้อมกัน ผมก็จะถ่าย แบบเต็ม steam เต็ม limit ของมันแหละทีเนี้ย เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยสองตัว ร้อยยี่สิบแปดจิกกับร้อยยี่สิบแปดจิก โอเค ก็ได้ผลสรุปมาแล้วว่าไอ้ตัวนี้สามารถใช้ได้ใน หนึ่งพันสี่ร้อย คือถูกถูกก็เป็นราคามาตรฐานแหละนักศึกษาเอื้อมถึง มือสมัครเล่นมือใหม่เอื้อมถึง ก็ ยังไงเดี๋ยวติดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับวันนี้เราก็ขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเราจะทำคลิป ออกแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเพื่อให้แบบเฮ้ยกลัวซื้อไปแล้วกลัวเสียตังค์ฟรีไหมกลัวแบบ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้จริง ก็ยังไงก็ฝากช่องของหนุมานด้วยนะครับสวัสดีครับ